สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คันนี้เลยนะคะ Ford Ranger รุ่น XL plus Sport นะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทเลยนะคะ รวมถึง บี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ รุ่นนี้ของเรามีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ ก็คือขาวดำแดงและบรอนซ์เงินนะคะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดไม่มีบวกเพิ่มนะคะ วันนี้ยุ้ยก็นำสีขาวเนาะ พร้อมการตกแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ และชุดไฟหน้า Mustang เต็มระบบแบบนี้ค่ะ มาให้ลูกค้าของยุ้ยได้ชมกันนะคะ แต่ขอบอกว่าทั้งคันในคันนี้นะคะ แถมให้กับลูกค้าแบบฟรีๆให้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็มารีวิวนะคะ พร้อมเจ๊ใจคันนี้กันว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ มาเรามาเริ่มต้นการรีวิวกันเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถค่ะยุติดสกู๊ปนะคะ ทรงนี้เราเรียกว่าทรงเตี้ยค่ะ สีขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดนำด้านตรงกลางค่ะ ทั้งสองฝั่งของสกู๊ปนะคะ จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger ค่ะ อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นทรง Raptor นะคะ พร้อมด้วยไฟ แอล อี ดี แบบยาวแบบนี้นะคะ แสงสีขาวนะคะ สามจุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวอักษรนะคะ สีดำตัดขาวแบบนี้นะคะเหมาะกับรถสีขาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ด้านกันชนหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้นะคะ และอ่าไฟตัดหมอกนะคะ ลูกทรงกลมแบบด้านล่างนะคะ ด้านไฟหน้าค่ะ อย่างที่บอกค่ะ หล่อมากๆเลยค่ะ ชุดไฟหน้า Mustang เต็มระบบค่ะอ่าคีบสามคีบนะคะ แสงขาวนะคะ คีบสามคีบนะคะ ไฟ วงแหวนนะคะ พร้อม Red Devil Eye นะคะ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ ในตัวของไฟตาสีแดงนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เวลาที่กระพริบนะคะ ก็จะกระพริบแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟนะคะ พวกแสงสีแดงหรือสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวนะคะ ซึ่งไม่ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ ในตัวของโคมไฟนะคะยุ้ยก็เพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ค่ะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ ยุ้ยมาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วมีหมุดหลอกนะคะสำหรับเซต F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สีดำด้านค่ะ ด้านล่างนะคะเป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ มาพร้อมด้วยยาง Monster แปดสิบสาม นะคะ ซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยาง All Terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ แก้มข้างนะคะ จะมีตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างนะคะสำหรับรุ่น XL+ Sport นะคะ ด้านข้างจะระบุว่าเป็น สองจุดสอง ซึ่งหมายความว่าเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนั่นเองนะคะ ส่วนกระจกค่ะ กระจกเป็นสีดำด้านนะคะ การปรับกระจกนะคะ เป็นการปรับไฟฟ้านะคะ แต่การพับไม่ปรับไม่พับไฟฟ้านะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ มีสติกเกอร์เล็กน้อยนะคะ ตามการดีไซน์ของลูกค้าอยู่เองค่ะ ด้านประตูค่ะ ประตูก็จะมีเบ้ากันรอยสีดำด้านพร้อมโลโก้สีแดงแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ราวหลังคาสีดำด้านค่ะ เพิ่มให้กับลูกค้าของยุ้ยนะคะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ มาดูด้านท้ายเลยนะคะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยไฟทับทิม อ่า ไม่มีไฟทับทิมนะคะ เป็นโลโก้สีแดงนะคะ ในตัวของกระบะแคบนะคะ ลึก อ่า ห้าร้อยสิบเอ็ด เซนนะคะ สามารถบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันค่ะ ด้านฝาท้ายค่ะ เพิ่มในเรื่องของสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นลายยางนะคะ พร้อมคำว่า Ranger สีแดงค่ะ และเบ้ากันรอยสีดำด้านและดับท้ายสีดำด้านครบชุดเลยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ยุ้ยคืนให้กับลูกค้ากลับไปนะคะ มาดูภายในรถค่ะ กระบะแคบนะคะ เปิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะ มาดูที่เบาะกันก่อนค่ะ จากเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ ยุ้ยก็ทำเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ พร้อมด้วยเปลี่ยนแผงข้างนะคะ เป็นแบบบุหนังนะคะ แล้วก็ได้สีแดงเช่นกันนะคะ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ จากโรงงานนะคะ สามารถเล่น Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ แล้วก็เกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ ชอบไหมคะสำหรับคันนี้ แต่งหล่อๆแบบนี้อยากได้ไหมเอ่ย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ฟอร์ดแต่งหล่อๆนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Line ไอ ดี ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าที่น่ารักของยุ้ยทุกท่านค่ะ ส่วนตอนนี้พร้อมแล้วเราไปลองเช็คได้คันนี้กันค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Ranger XL Plus Sport แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับ Ford ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่ราคาเบาที่สุดเลย จนถึงแพงที่สุดที่ขายในประเทศไทยของเรานะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ก็คือสตาร์ทขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บพวงมาลัยจะเบาทันทีนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยผมใช้นิ้วเดียวเลย สบายๆเลยนะครับ เบามาก จะเบาตอนเราเริ่มออกตัวนะครับ หรือขับรถช้าๆจะเบามากนะครับ ออกจากซอยบรรทุกหนักๆรถก็ยังพวงมาลัยก็ยังจะเบาอยู่นะครับแต่เวลาเราขับรถเริ่มมีความเร็วแล้วพวงมาลัยจะเริ่มหนักให้หน่วงให้นะครับ ตัวนี้ จะใช้กันระบบนี้ก็จะมีแบบในรถฝั่งยุโรปนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอถ้าเป็น XL Plus Sport จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับ นี้หน้าจอเดิมเลยนะครับ จากโรงงาน เดิมๆนะครับ ไม่มีแผนที่นะครับ ไม่มีแผนที่ แต่แผนที่จะมาได้ก็คือเราจะเสียบจากโทรศัพท์ของเรานะครับ เสียบช่องนี้หรือช่องข้างล่างก็ได้นะครับ จะมีช่องเสียบอยู่สองช่องนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวซิงค์ตัวนี้นะครับ ใช้สายชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาเสียบที่ มือถือครับ อพอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ มันหน้าจอจะโชว์แบบนี้ครับ ดำเนินการต่อ นะครับ นะครับ แบบนี้เราก็กดไปเลยดำเนินการต่อนะครับ อ่านะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็กดที่มือถือเราครับ จะมีคำว่าถัดไปขึ้นมา แล้วก็กดถัดไป นะครับ อ่าพอขึ้นมาแล้วนะครับ Android Auto ขึ้นมาแล้ว นะครับ ที่หน้าจอหน้าแรกเลยที่จะขึ้นมาคือแผนที่ นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอในขณะที่รถเคลื่อนที่
อันนี้คือระบบ ช่วยโทรฉุกเฉินนะครับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ กดเปิดไปด้วยนะครับ ทุกครั้ง นะครับ ที่เราจะเชื่อมต่อกับมันนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย นะครับ อันนี้มันจะมี นะครับเป็น Android นะครับ อันนี้ แล้วก็จะใช้แอปลักษณะแอปอะไรต่างๆนะครับการเชื่อมต่อได้แล้วก็จะใช้ ผ่านมือถือผ่านหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ จะใช้แผนที่นะครับ เสียบเข้าไปเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีแผนที่ขึ้นมานะครับ เราก็สั่งงานได้เลย นะครับ จะสั่งผ่านตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ปุ่มคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลดพัดลมแอร์นิดนึง มันจะดัง โอเค กดนี้ครับ กดเสร็จปุ๊บ เปิดแผนที่ไป ปทุมธานี
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงปทุมธานีใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ ห้า นาทีเมื่อการจราจรเบาบาง
อ่านะครับ หลังจากนั้นเราก็กดให้มันนำทางครับตรงนี้นะครับ อ่า อ่านะครับ อันนี้คือของเดิมจากโรงงานนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple นะครับ Android ก็คือพวก Huawei Samsung อะไรต่างๆประมาณพวกนี้นะครับ อันนี้คือเป็น Android นะครับ เสียบสายขึ้นทันทีนะครับ โอเค แล้วก็มาดูวิธีการใช้งานกันครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยจะยกตรงนี้ขึ้น จะมีชิปใต้ตรงที่เป็นวาล์วโครเมียมนี่นะครับ จะยกขึ้นปุ๊บ แล้วดันไปที่ตำแหน่งเกียร์ R ยกปุ๊บ เพื่อใส่ จะเป็นเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเราไม่ยก เราดันไปมันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ตอนลากกลับมาลากกลับมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องยก ยกเฉพาะตอนใส่เกียร์ถอยเท่านั้นนะครับ ยกเสร็จปุ๊บจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ ตอนใส่เกียร์ถอยเสร็จเรียบร้อย ถอยหลังอะไรเสร็จเรียบร้อย ถ้าจะกลับมาเกียร์ว่าง เราแค่ กำหัวเกียร์แล้วลากกลับมาเท่านั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ลองขับในบริเวณ สั้นๆในนี้นะครับ ก็คือในนี้จะเป็นบริเวณอู่ซ่อมสีตัวถังของเรานะครับ ของฟอร์ดปทุมธานีนะครับ ก็จะกว้างใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าการบังคับรถนะครับเริ่มออกตัวแล้วนะครับ พวงมาลัยเบามาก ตัวนี้นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สามารถบรรทุกได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับ สมมุติว่าเรา ได้รถมา เราอยากจะไป บรรทุกผลไม้ขายนะครับ วันหยุดของเราสมมุติเราเป็นพนักงานบริษัทอะไรต่างๆ พอมีหน้าผลไม้เราเอารถไปรับผลไม้มาขายก็ได้เลย ไม่ต้องเสริมอะไรเลยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆบรรทุกได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับ โดยไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขนะครับ อันนี้ความแข็งแรงของเราเรื่องแชสซีนะครับ เรื่องแหนบหรือช็อคอัพนะครับ ต่างๆ ทุกอย่างแข็งแรงหมดนะครับ นะครับ ขับง่ายๆครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าพวงมาลัยเบามากนะครับ รถบรรทุกหนักแค่ไหนพวงมาลัยก็ยังเบานะครับ จะหนักขึ้นก็ต่อเมื่อรถเริ่มมีความเร็วนะครับ พอรถความเร็วเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวงมาลัยจะหนักให้หน่วงให้นะครับ ทำให้เราขับขี่ในกรณีที่เราเร่งรีบเนี่ย นะครับ เราขับไปด้วยความมั่นใจได้เลยว่ารถเราวิ่งนิ่งๆตรงๆเลยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว เราอาจจะเคยสัมผัสกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้พอขับพอความเร็วเริ่มแตะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อาการเริ่มมาแล้วนะครับ ช่วงล่างเริ่มมีอาการเหวอนะครับ พวงมาลัยเริ่มสั่น นะครับ แต่ของเราเนี่ย เอาแบบที่ที่ผมเคยลองนะ ผมไม่แนะนำให้ให้ไปลองเองนะ ผมผมลองมาเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ สบายๆนะครับ นิ่งๆเลย นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบการรีวิวในการ test drive แล้วก็อธิบายสเปคคร่าวๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ